สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพาไปดูที่ดินสวยๆนะครับ วิวธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นถนนก่อนทางเข้าไปในซอยที่ดินเรานะครับ เป็นถนนดำนะครับ อันนี้ก็ใกล้จะถึงทางเข้าไปที่ดินเราแล้วนะครับ ปากซอยก็จะมีบ้านเพื่อนบ้านนะครับ มีบ้านผู้คนอาศัยอยู่นะครับ ไม่เหงาแน่นอนครับ มีเพื่อนบ้านครับ อันนี้เราก็เข้ามาในซอยที่ดินเราแล้วนะครับ นี่ครับ มีถนนปูนนะครับ มีเสาไฟฟ้าครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ดินของเรากันเลยครับ
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาดูที่ที่จังหวัดปราจีนบุรีอำเภอกบินทร์บุรีตำบลย่านรีนะครับ ที่ของเราก็มีคลองด้วยนะครับ นี่ครับ มีคลองทั้งสองฝั่งเลยนะครับ มีน้ำใช้ครับ เสาไฟฟ้าแล้วก็มีนะครับ เป็นไงครับนี่คลองครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูถนนกันนะครับ มีถนนปูนด้วยครับ นี่ครับ หน้าที่ดินเราเลยครับ ก็จะมีถนนปูนนะครับ ที่นี่นะครับก็จะทั้งหมด ยี่สิบสอง ไร่นะครับ ไร่ละ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะครับ ดูที่ของเราครับเป็นที่ท้องนาเก่าครับ ข้างๆก็จะมีไร่มันสำปะหลังนะครับ กล้องตามมาเลยครับ นี่นะครับ เนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบสอง ไร่นะครับ ใครสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมก็ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง แปด เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า นะครับ นี่ครับมีถนนยาวเลยนะครับ เป็นถนนปูนนะครับ เสาไฟฟ้าก็มีครับ นี่ครับเดินมาดูเลยครับละแวกข้างๆก็จะมีคนเลี้ยงวัวด้วยนะครับ เขาก็เอาวัวมาเลี้ยงด้วยนะครับนี่ เป็นธรรมชาติเลยครับ ไร่ละแค่หนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะครับ ใครสนใจก็รีบติดต่อมาได้เลยนะครับ นี่ครับเดินมาดูเลยครับ ติดถนนยาวเลยครับ นี่ครับเป็นวิวธรรมชาติเลยครับ สวยๆเลยครับ สนใจก็รีบติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง แปด เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า นะครับ ครับวันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
อันนี้ก็จะเป็นวิวบรรยากาศพื้นที่ของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นท้องนาเก่านะครับ ข้างๆก็มีคลองครับ มีน้ำใช้ครับ ทำนาได้ครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศครับ มีถนนครับ นี่ครับ เป็นวิวธรรมชาติสวยๆเลยครับ ราคาไร่ละ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ สนใจก็รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด สอง แปด เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า นะครับ ขอบคุณครับ